ต่อเนื่องจากตอนที่แล้วเมื่ออึนทักโดนเจ้าหนี้จับตัวมาและคิมชินรู้แล้วว่าเธอตกอยู่ในอันตรายเขากับยมทูตจึงมาช่วยอึนทัก ฝั่งเจ้าหนี้ที่ไม่รู้ว่าต้องเจอกับอะไรเขาไม่สนใจจึงบอกให้ลูกน้องขับรถเหยียบมันซะขับมาตรงๆแบบนี้ต้องเจอ คิมชินฟันรถขาดเป็นสองท่อนยมทูตจึงช่วยประคองฝั่งของอึนทักและให้คิมชินช่วยเธอลงมาอึนทักกลัวว่าคิมชินจะฆ่าพวกนั้นเธอจึงพยายามห้ามคิมชินก็รับปากว่าจะไม่ฆ่าเขาเดินไปหาสองคนนั้นแล้วใช้มนต์สะกดจงยอมรับผิดไปมอบตัวกับตำรวจแล้วชดใช้กรรมของพวกเจ้ายมทูตจึงช่วยเสริมอีกว่าพวกเจ้าสองคนแค่ทะเลาะกันตามืดบอดไม่เห็นอะไรและชาตินี้ไม่มีวันดีกันอีกเด็ดขาด จากนั้นคิมชินพาอึนทักมาหาอะไรกินโดนจับตัวไปคงไม่ได้กินอะไรแน่นอนว่าอึนทักยังโกรธคิมชินเรื่องที่เขาบอกว่าเธอไม่ใช่เจ้าสาวและไม่มีค่าอะไรแต่คิมชินเคยช่วยชีวิตเธอกับแม่อึนทักจึงหายโกรธและอวยพรให้เขาเจอเจ้าสาวเร็วๆต่อไปนี้หนูจะไม่เรียกคุณลุงอีกสบายใจได้อารมณ์ของอึนทักประมาณว่าไม่โกรธแต่งอน จากนั้นคิมชินให้ดอกวาไปสืบเรื่องของน้าอึนทักเขาจึงได้รู้ว่าน้าเลี้ยงดูอึนทักเพราะต้องการเงินประกันของแม่เธอคิมชินจึงลงโทษครอบครัวน้าด้วยการเสกทองให้สองแท่งน้าดีใจมากที่อยู่ดีๆเจอทองในลิ้นชักของอึนทักแกนึกว่าอึนทักเอาเงินประกันของแม่ไปแลกเป็นทองมาบอกได้เลยว่าเสร็จโจร ตัดมาที่ยมทูตเขามาทำงานที่โรงพยาบาลกับยมทูตคนอื่นเมื่อถึงเวลายมทูตใส่หมวกแล้วเดินไปหาหมอคนหนึ่งคุณชเวยองแจอายุสามสิบสามปีคุณตายวันที่สี่ตุลาคมเวลา ห้าโมงสี่สิบเอ็ดนาทีสาเหตุการตายก็คือทำงานหนักเกินไป เป็นเพราะการช่วยเหลือของคุณทำให้คนไข้ที่บาดเจ็บสาหัสคนนี้รอดชีวิต ชาตินี้คุณทำดีที่สุดแล้วครับ ทางด้านอึนทักถึงแม้ว่าเธอจะงอนคิมชินยังไงแต่เธอก็ยังคิดถึงเขาอยู่ดีฝั่งคิมชินไม่ต่างกันปากบอกว่าอึนทักไม่สำคัญที่จริงแล้วเธอสำคัญมากนั่นเป็นเพราะว่าเธอเป็นคนแรกที่ทำให้เขารู้สึกดีหลังจากที่อยู่บนโลกมากว่าเก้าร้อยปี ต่อมาอึนทักมาหานิทานเล่มนั้นเล่มที่เธอแนบใบเมเปิลใส่เอาไว้แต่หายังไงก็หาไม่เจอซึ่งคนที่หยิบนิทานเล่มนั้นไปในตอนนั้นก็คือด็อกวาและวันนี้เขามาขอคืนเงินเพราะว่าเขาซื้อไปแล้วดันเจอใบเมเปิลอยู่ในหนังสือเขาไม่พอใจอึนทักก็เลยบอกว่าขอซื้อต่อเพราะเธออยากได้ใบเมเปิลคืนมาด็อกวาถามว่าเธอโตเกินกว่าที่จะอ่านนิทานแล้วนะอึนทักก็บอกว่าเอาไปหาข้อมูลน่ะแล้วคุณล่ะซื้อไปทำไมด็อกวาจึงตอบว่าผมรู้จัก Goblin ตนหนึ่งแต่เขาไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นคิมชิน พอดอกวากลับมาหาคิมชินเขาก็ได้เจอกับคุณปู่ปู่สงสัยว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครยมทูตจึงบอกว่าเป็นเพื่อนกับคิมชินคิมชินเดินออกมาจากห้องแล้วบอกว่าเราไม่ใช่เพื่อนกันโชคดีทั้งสองคน อย่างที่บอกว่าดอกวาปล่อยบ้านหลังนี้ให้ยมทูตเช่าโดยที่เขาไม่บอกคิมชินกับปู่เลยสักคำสาเหตุที่เขากล้าปล่อยเพราะเขารู้ว่าคิมชินต้องย้ายไปที่อื่นถ้าปล่อยบ้านทิ้งไว้แบบนี้คงไม่ดีปล่อยเช่าทำเงินให้ตัวเองน่าจะดีกว่าประมาณนั้นซึ่งตอนนี้พวกเขานั่งรอให้ปู่กลับไปเป็นเวลานานแล้วหลายชั่วโมงมันทำให้ยมทูตอารมณ์เสียจากนั้นคิมชินมาหาพวกเขาเขาสะใจมากที่แกล้งยมทูตสำเร็จตอนนี้เป็นหนึ่งต่อศูนย์แน่นอนว่าคิมชินบอกทุกอย่างให้ประธานยูฟังเขาจึงไล่ดอกวากลับบ้านไปรับโทษซะ พอได้แกล้งยมทูตมันทำให้คิมชินอารมณ์ดีสุดๆ
โอ้เย่
แต่ทว่าเขาเจอยมทูตเอาคืนปกติแล้ว Goblin จะกลัวเลือดมามากและมันเป็นจุดอ่อนที่โดนเล่นงานได้ง่ายๆทางด้านอึนทักเธอโดนซันนี่จับได้แล้วว่าแอบมานอนที่ร้านเพราะว่าซันนี่ไม่เคยแปรงฟันที่นี่แถมยังเจอคำสารภาพที่ทิ้งไว้ในถังขยะตั้งมากมายซันนี่จึงให้ค่าแรงอึนทักต่อไปนี้เธอจะให้รายสัปดาห์ซันนี่ไม่ว่าถ้าจะนอนที่นี่แต่ต้องไปอาบน้ำที่โรงอาบน้ำแล้วก็หาอะไรกินที่นั่นซะเป็นเจ้านายที่เข้าใจลูกน้องจริงๆก่อนเลิกงานซันนี่จึงวานให้อึนทักไปย่างหมึกให้เธอ ตัดมาที่คิมชินเขาหาหนังสืออ่านตามปกติซึ่งอึนทักกำลังนั่งย่างหมึกและใจลอยเธอนึกถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาจนทำให้หมึกที่ย่างไฟไหม้เธอจึงรีบเป่าดับไฟแต่นี่มันเป็นการเรียกคิมชินนี่และคิมชินก็ดีใจมากเขานึกว่าอึนทักเรียก โผล่มาทั้งทีต้องเท่เข้าไว้อึนทักสงสัยว่าทำไมยังไม่ไปไหนบอกว่าจะย้ายไปที่อื่นคิมชินก็แกล้งบอกว่า
ฉันกำลังเก็บหนังสือจะเอาไปด้วยหนังสือต้องมาก่อน
ไหนๆก็มาแล้วอึนทักจึงถามว่าอะไรบางอย่างที่คุณอยากให้ฉันเห็นที่เป็นประโยชน์ต่อคุณคือสิ่งนั้นใช่ไหม
เห็นเหรอ
เข้าใจแล้วค่ะ หนูยุ่งอยู่ ขอตัวก่อนนะคะ
คิมชินนึกว่าอึนทักมองเห็นดาบเขาจึงยอมทำตามเธอทุกอย่างอยากกินเนื้อย่างใช่ไหมจัดไปต่อด้วยน้ำปั่นแก้วใหญ่สุดระหว่างนั้นพวกเขาได้เจอกับยมทูตพอดียมทูตไม่ได้มาเอาตัวอึนทักแค่แวะมาทำงานจริงๆแล้วยมทูตบอกว่าอยู่ข้างอึนทักเขาจึงใช้มนต์สะกดควบคุมเธอ
เธอสามารถเห็นดาบ เอาละชักดาบออกมาเลย
แต่มันไม่ได้ผลเพราะอึนทักไม่ใช่คนที่จะควบคุมได้ง่ายๆอึนทักสงสัยในคำพูดของยมทูตทำไมต้องบอกว่าอยู่ข้างหนูคิมชินก็บอกว่าไม่มีอะไรมันไม่สำคัญ หลังจากทำอะไรเสร็จคิมชินจึงถามอึนทักย้ำอีกครั้งว่าสรุปแล้วเธอเห็นหรือไม่เห็นกันแน่อึนทักไม่ยอมตอบคำถามนั้นเธอบอกว่าถ้าเราต้องแยกจากกันเราควรแยกกันจากตรงนี้มันเป็นความรู้สึกต่างคนต่างไม่ยอมบอกความในใจ ว่าอยากอยู่ด้วยกันมากแค่ไหน ตัดมาที่ดอกวาเขามาเล่นกับอาแล้วถามหายมทูตจากนั้นก็พูดขึ้นมาว่าถ้าผมตายไปผมจะเป็นยมทูตเวลาพวกเขาปลดปล่อยขั้นบังไคนี่มันเท่จริงๆอาก็บอกหลานว่านี่นายไม่รู้จริงๆเหรอคนที่เป็นยมทูตต้องทำบาปหนักมากแค่ไหนไม่แน่หมอนั่นอาจเคยฆ่าคนก็ได้สักพักยมทูตได้โผล่มาเขาถามดอกวาว่ารู้ได้ยังไงว่าฉันเป็นยมทูตโหคุณเล่นหายตัวจากนั่นไปนี่จะไม่รู้ได้ยังไง
อ๋อ
ยมทูตจึงต่อว่าคิมชิน
นายเปิดเผยตัวตนฉัน นายนินทาฉันลับหลังใช่ไหม
นายทำตัวของนายเองจะมาโทษฉันได้ยังไงเท่าที่ฉันรู้ชาติที่แล้วนายน่าจะเป็นฆาตกร ฮะสตันสิครับโดนหาว่าเป็นฆาตกรจริงๆแล้วยมทูตไม่รู้ว่าชาติที่แล้วตัวเองเป็นใครหรือเคยทำบาปอะไรไว้เป็นยมทูตก็จริงแต่ไม่รู้สาเหตุที่ทำให้ตัวเองมาเป็นยมทูตนี่มันทรมานจริงๆจากนั้นคิมชินได้มาหายมทูตเขาขอโทษที่พูดแบบนั้นออกไปฉันไม่รู้หรอกว่าชาติที่แล้วนายเคยเป็นใครเพราะมันไม่สำคัญไม่ว่ายังไงฉันก็เกลียดนายอยู่ดี ต่อมาดอกวาพาเลขาคิมมาดูตึกที่เขาเป็นเจ้าของเขาบอกว่าจะหารายได้จากตึกพวกนี้โดยไล่เจ้าของร้านไก่ทอดที่กำลังดูจะเจ๊งออกไปเลขาคิมก็บอกว่ามันไม่ได้เจ๊งแค่ยังไม่เปิดร้านและก็อีกอย่างผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อเสนอราคาผมมาเพราะท่านประธานสั่งจริงๆแล้วดอกวามาที่นี่เพื่อทำให้ดูเหมือนว่ามาทำงานเพราะว่าเขาอยากได้บัตรเครดิตคืนมากจึงขอให้เลขาคิมช่วยบอกว่าเขากำลังทำงานแต่ว่าเลขาคิมไม่ยอมช่วย ทางด้านคิมชินได้มาซื้อของกับยมทูตอันที่จริงเขาไม่ได้อยากตามมาแต่เขาต้องตามมาเพราะกลัวยมทูตจะไปหาอึนทักยมทูตก็บอกว่าฉันไม่ทำแบบนั้นหรอกฉันบอกแล้วว่าฉันอยู่ข้างเธอถ้าเธอสามารถดึงดาบออกจากตัวนายได้นายก็จะตายแบบนี้ดีกว่าที่นายจะย้ายไปต่างประเทศตอนนี้เธอยังไม่เห็นดาบอีกไม่นานก็คงเห็นฉันภาวนาให้ถึงวันนั้นเร็วๆ
คนดูเราอยู่นะ
คิมชินจึงบอกว่างั้นเรามาทำสัญญากันถ้าฉันไปนายห้ามทำร้ายเธอถ้านายคิดจะทำอะไรกับเธอฉันจะกลับมาอีกสองวันฉันจะไปจากที่นี่พอใจหรือยัง ในเมื่อตัดสินใจแล้วว่าจะไปจากที่นี่คิมชินจึงไปรออึนทักที่บ้านนาโชคดีที่อึนทักมาเจอพอดีเธอถามว่ามาทำอะไรที่นี่คิมชินก็บอกว่ามารอเธอ
บังเอิญฉันคิดถึงเธอขึ้นมา ก็เลยมาโผล่ที่นี่ ไปละ
และสาเหตุที่อึนทักกลับมาบ้านเพราะว่าเธอเมาของบางอย่าง ทางด้านยมทูตที่กำลังจะไปทำงานเทพที่ยืนขายของจึงบอกให้เขาซื้อของกับเธอซึ่งยมทูตไม่รู้ว่าเธอเป็นเทพและเทพทำให้เขาเห็นแหวนวงหนึ่งถ้าใครจำได้มันเป็นแหวนของน้องสาวคิมชิน ในระหว่างที่ยมทูตจะหยิบมันซันนี่ดันหยิบไปซะก่อนพอยมทูตเห็นซันนี่ถึงกับน้ำตาแตกทันทีซันนี่งงมากที่อยู่ดีๆมีผู้ชายมาร้องไห้ต่อหน้าเธอเธอถามว่าอยากได้แหวนวงนี้เหรอยมทูตก็บอกว่าใช่ซันนี่เริ่มสนใจในตัวยมทูตถ้าอยากได้แหวนวงนี้งั้นเอาเบอร์มาแลกยมทูตก็บอกว่าไม่มีโทรศัพท์เขาจึงขอเบอร์ซันนี่แทนความสามารถของยมทูตอีกอย่างก็คือถ้าเขาสัมผัสมนุษย์คนใดเขาจะเห็นชาติที่แล้วของคนนั้นนั่นเป็นเหตุผลที่เขาไม่กล้าจับมือซันนี่และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นเทพที่ทำให้พวกเขามาเจอกันเพราะว่าพวกเขาทิ้งบาดแผลให้กันในชาติที่แล้ว ทางด้านอึนทักเธอกลับมาบ้านอีกทีจึงได้รู้ว่าครอบครัวนาได้ย้ายออกไปแล้วและบ้านหลังนี้เป็นแค่บ้านเช่าอึนทักไม่รู้จะทำยังไงจึงเก็บข้าวของออกมาตอนนี้เธอไม่มีบ้านให้กลับต้องเอาเสื้อผ้าไปฝากไว้ในตู้ล็อกเกอร์แถมเพื่อนในห้องยังแต่งเรื่องบอกครูที่ปรึกษาว่าอึนทักสูบบุหรี่ซึ่งครูก็ฟังความข้างเดียวเอาแต่ด่าว่าอึนทักสารพัดมันเป็นช่วงเวลาที่แย่ที่สุดของเธอ แม่คือคนที่คอยให้กำลังใจและอยู่เคียงข้างเธอมาโดยตลอดในวันที่รู้สึกท้ออึนทักจะคิดถึงแม่ แต่ตอนนี้แม่ไม่อยู่ไม่มีใครถามเธอเลยว่าเป็นยังไง ไม่นานฝนเริ่มตกคงมีแต่สายฝนที่อยู่กับเธอ แต่ทว่า คิมชินได้เจออึนทักพอดีสาเหตุที่ฝนตกเป็นเพราะเขารู้สึกเศร้าคิมชินบอกเรื่องนี้กับอึนทักเขาถามเธอว่าเป็นยังไงบ้างถึงแม้จะไม่ได้คำตอบกลับมาแต่มันทำให้อึนทักรู้สึกดีเธอถามว่ารู้ได้ไงว่าอยู่ที่นี่คิมชินก็ตอบบ่ายเบี่ยงออกไปถ้าบอกไปว่าตัวเองตามหาเธอมาโดยตลอดก่อนหน้านี้จะทำให้เสียลุกในเมื่อตอนนี้อึนทักรู้สึกดีเธอจึงเอาใบเมเปิลให้คิมชิน
อะ ของขวัญ
แต่ว่าคิมชินต้องบอกลาเพราะพรุ่งนี้เขาต้องย้ายไปที่อื่นแล้ว ดูเหมือนว่าสถานการณ์ที่บ้านไม่ต่างกันถึงแม้ยมทูตจะไล่ให้คิมชินรีบไปยังไงแต่สีหน้าของเขาเหมือนไม่อยากให้ไปอยู่ดีจากนั้นไม่นาน ยมทูตนึกว่ามีข้อความเข้าคิมชินก็บอกว่าไม่ใช่นั่นเป็นเสียงกลิ่งประตูครั้งแรกในรอบหกสิบปี
อะไรนะ
ตกใจละสิแค่เสียงกลิ่งก็ทำให้พวกเขากลัวคิมชินจึงบอกให้ยมทูตมองทะลุประตูยมทูตก็บอกว่าฉันทำไม่ได้
ไอ้ยมทูตประสาอะไรกันมองทะลุประตูไม่ได้เนี่ย ใครนะ
ซึ่งคนที่มาก็คืออึนทักเธอตกใจมากที่เห็นยมทูตเดินออกมาคิมชินจึงไล่ยมทูตเข้าไปเขาถามอึนทักว่ารู้ได้ยังไงว่าบ้านฉันอยู่ที่นี่อึนทักก็บอกว่าถามภูตผีมาและสาเหตุที่เธอมาที่นี่เพราะเธอมีเรื่องอยากจะบอกเธอเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่คิมชินพูดมาโดยตลอดมันหมายถึงอะไรอึนทักจึงยื่นข้อเสนอกับคิมชินถ้าหนูเห็นสิ่งนั้น หนึ่ง เราจะแต่งงานกันเลยไหม สอง คุณจะให้ยืมเงินห้าล้านวอนไหมและสาม
คุณจะอยู่นี่ได้ไหม
อึนทักให้คิมชินเลือกหนึ่งในสามข้อถ้าเธอบอกว่าเห็นสิ่งนั้นคิมชินจึงให้พิสูจน์เธอไม่เห็นหรอกอึนทักก็บอกว่าหนูเห็นจริงๆ
ดาบนั่น
ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วเจอกัน